แม่กินหอยแล้ว
ไม่แล้ว ปากผมเหม็นก็พ่อทุกเวลาบอก เออ จะจะสาวจะไม่ไม่จุบ
สาวจะไม่จุ๊บเพราะว่ากินกินหอยมันเหม็น
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เห็นกล้วยเครืองามงาม คุณยายเอามาวางไว้หรือหรือป้าลอยก็บ่รู้พี่น้องเอามาวางไว้เทิงโต๊ะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า เดี๋ยวแม่ดาก็สิออกไปหาคุณยายแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิเก็บผักเก็บหญ้าส่งลูกค้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ยามมื้อเช้าลมว่อยๆพี่น้องเอ้ยสิพาไปยามมัน ยามอีหยังบุพ่อใหญ่หลวงเราตรงไว้ แล้วว่ามันติดอยู่สิมาเอา ปลาอีเดิดมาต้ม กินจัก ค่ำเพิ่นแล้วว่า แล้วแล้วแล้วอันดักอีหยังไว้บุไปเบิ่งน้ำลักกัน แล้วว่าเอาขู่มาใส่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอามาต้มไหมพี่น้องต้มสดน้ำ แซ่บๆ โอ้ยหมองผุนซะมั้งเห็นแต่ตั้งกองเจาะอยู่ สงสัยแล้วดักยังมหันน่ะนะ พี่น้องไปเบิ่ง พ่อใหญ่หลวงแล้วดักปลาไว้นี่โอ้ เนี่ยดักดักปลาแล้วเห็นบ่น่ะ โอ้นั่นน่ะตีของยองอยู่นั่น โอ้ยมันสิติดบ่ล่ะวะสิได้กินบ่ล่ะ เอา ยามเบิ่ง มันจะตกลงหันบ่ โอ้ยตกซะนอกว่านั่นน่ะหังบ่เป็นตาเออนั่นนั่นนั่น อุ้ยได้อยู่ตัวล่ะ น่ะพี่น้องแตกสวดสวดอยู่ เออ เอาขึ้นไปใส่เอาขึ้นมาก่อนหือจังได พี่น้องอ้อมไปทางพี่กันอ้อมเอาคู่ไปให้พ่อใหญ่หลงใส่ โอ้ยมื้อนี้ลมเย็นคักเย็นแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ลมเย็นเย็นเมื่อคืนฝนตกลิ้น นิดหน่อยว่าซั่นว่าแต่ว่าแม่ดาบ่ได้ฮู้เมียดอกคุณยาย เราว่าฝนตกโอ้ยแดดสิมาแล้ว อ๋อคือปลาบ่อนหลายแท้มันสิคักที่บ่พุ่นน่ะยุบยับยุบยับเลย เคหสถานที่บ้านคุณยาย โอ้ตะเวน ตะเวนขึ้นแล้ว มาละ อืม ไม่หยังล่ะเฮียมันตินี่ อ้ายปลากระเดือจะเฮ็ดหยังเราลง ต้มใส่ใบมะขามอ่อนติอีปอบได้สดถ้วยหนึง มีอันเดียวเนี่ย ติ เนี่ยพี่น้องแนวใส่เพิ่นมันอีหยังล่ะลงเขาเอิ้นหยังล่ะนี่ แนวดักไหมเขาเอิ้นอีหยัง ไปแล้วพี่น้อง หนทางลัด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 ไปละ นำเราไป ลมก็เย็นเย็นมื้อนี้โอ้โหย่านแต่ฝนตกเลยอะ ตกก็ตกโลดเย็นดีดอกนะพี่น้องจ๋า อืม ปลาตะไคร่ดิพี่น้อง ก็น้ำก้นบ่ทัน อ่ะไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไปโรงเรียนได้เหรอครับ เออไปกินข้าวเร็วๆ ไปกินข้าวเลย ถนนหน่อยย่างไปได้พี่น้อง วันนี้ข้ามสะพานบ่ได้เลยพี่น้องสะพานห่างแล้ว สะพานขาวเมดาเคยข้าม ผุพังเบิดแล้ว ย่างบ่ได้ โอ้นก นกมาหากินปลา สะพานขาวแม่ดาพังแล้ว <laughs> ข้ามไปหันบ่ได้พี่น้องต้องย่างอ้อมมาทางบ้านคุณยาย นี่ โอ้อีกอันหนึ่งแล้วยามขึ้นมาแล้ว ได้ปะล่ะนั่น มีสองอันแค่นี้ติ ที่ปอบได้ต้มหนึ่งอยู่ ต้มหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องนั่น อันที่สอง โอ้ยหน่อยๆค่ะก่อนนั่นต้น ตัวนึงไปใส่ละ ใส่หัวเลยนะ อืม อืม อืมเดี๋ยวใช่เนี่ย
อืม เดี๋ยวหน่อยอยู่ใต้พุ่นมันอืมมันพังมันพัก
อืม
มันพักใต้พุ่นนะ
นั่นนะ
มันโกน
บรรยากาศโอ้เย็นชื่นใจ เนี่ยพี่น้องได้พอได้ต้มอยู่ คุณยายเพิ่นว่าแล้วสิไปต้ม สมใส่ใบมะขามอ่อนสดน้ำเพิ่นว่า ไปเดือดหน่อย บักสีดาไหมพี่น้อง ได้เก็บเอาบักสีดาไปกิน ปลาบ่อนปลามีปลาได้พี่น้องนี่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเราก็เพิ่นกัน ไถคูบกบแม่พี่น้องคูบ ขาดให้หยังรถไถที่จ้างเพิ่นมาเฮ็ด หน้าคุณยาย พุ่นน่ะ อันนี้เป็นย่าหน้าโคกน้องหน้าคุณยายบักสีดาสมพูนเลี้ยวไปพุ่นกับเป็นบ้านแม่ดาหลังคา เขียวๆพุ่นน่ะ เก็บเอาสีดาหน่อยไปกินกันนะ พี่น้อง แม่ดาย่างไปยามปลากับตะลุงอ้อมมาทางหลังบ้านคุณยายดอกกัน ดอกอีหยังดอกพี่น้องแม่ดาก็ลืมซื้อละ เนี่ยชวนชมบ่พี่น้อง ดอกชวนชม อืม งามงามพี่น้องกับบรรยากาศหลัง หลังกระท่อมน้อยคุณยาย ต้นอินทผลัมทั้งสองต้นใหญ่เลยพี่น้องท่วม หัวเงียนมือแม่ดาแล้วพุ่นน่ะ เบิ่ง สองต้นแม่ดาซื้อมาปลูก ซื้อมาปลูกไว้พี่น้อง ซื้อมาปลูกไว้ให้คุณยาย เดี๋ยวแม่ดาสิหามาปลูกไว้บ้าน บ้านใหม่แม่ดาน้ำจักสองสามต้นอยู่พี่น้องมึงนี่ต้นที่สอง ปลูกสองต้นโอ้ยบรรยากาศ ไปละพี่น้อง สิต้มใส่ใบมะขามอ่อนสดติยาย
เออ
ไปเดือด
โดยไปเก็บใบบักขามมา
ลืมต้น ทอดปลา มันเก็บมาแล้วบ่แม่นแต่บ่หันเห็น
โอ้ย
โอ้ยมือพ่อที่สำนัก
มาได้ เอ๊ะเก็บใส่ล่ะ
บ้านเฮาคนเดียว
รถขี่บ่ได้ซ้ำนี่หยังเอาสมมาแล้วขี่บ่ได้
บ่
ลงหลังลงหลังคือตัวเดียว รถคันหนึ่งก็บอกเขาเอาว่าสอบไปเขาซ่อมซ่อมไปก็พักเออเขาพักก็พัก
อืม ทอดปลาแล้วก็ต้ม ต้มปลากระเดิดสด
จัก
เฮ้อ ยังก็ จักแล้ว
กุญแจอยู่ไสซั่น
จักมันเอาพี่น้องเอามาแม่ <laughs> คุณยายปล่อยแล้วพี่น้องไปเดือดบ่ต้มซ้ำมันว่ามันมันหน่อยเพิ่นแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วติคุณยาย
มันสิฮู้จัก
ปล่อยแล้วปลาอีเดือดพี่น้องบ่ได้กินดอก คุณยายว่ามันหน่อยมันโตหน่อยก็เลยไปปล่อยเนี่ยเห็นตะคุคนหล่อน
เออ
อันนี้เป็นบักถั่วฝักยาวพี่น้อง ถั่วฝักยาวเนี่ยพันพันสีขาวตัวนี้เนาะ นี่ พุ่นน่ะพอได้กินอยู่ได้พี่น้องพุ่นน่ะย่อยซ้ำสะอยู่กำลัง สิงามอีกสองสามมื้อนี่ คักเลยย่อยซ้ำสะพุ่นน่ะ เก็บไปกินกับป่นหน่วยใดสิใหญ่ ตายบักกอก เนี่ยพี่น้องบักกอกบ่มีใบเลยมีแต่หน่วยสี่หน่วยบักกอกน้ำ แม่งกินใบเบิดพุ่นนะ เอ้ย กอกน้ำสี่หน่วย เก็บปักสีดาไปกินอีกว่าแซ่บคักแซ่บแน่มันขึ้นเนาะ กรอบกรอบกรอบไหม อันผิวกระตุ้ดกระติดเนี่ยทั้งแซ่บคัก โอ้นี่ที่แทงน้ำหมู่บ้านมาหอดบ่เห็นซ้ำ <laughs> พี่น้อง ป่าอันพี่เท้าเป็นเห็ดแทงน้ำ แทงเก็บน้ำหด สวนเพิ่น ได้บ่น่ะอุ้ยใสเอ้อเลยเนาะ
โอ้ขาวจ้วเลย เกือบจะเน่าแล้วเนี่ยเพราะส่งไว้ให้มึงเนี่ย
โอ้ย เอาใส่ เปิดแกะออกเอาไปแกะพุ่นแล้วเนาะ หน่วยหนึ่งแล้ว
แกบอก
ไม่ต้องแกะ
มานี่พ่อไปด้วยนะ
อุ้ยเอาแล้วนั่น นั่นละมันกำลังสมอร่อยเลยล่ะนะ สมปล่อยลอยแซ่บคักละ เมื่อคืนนี่โอ้สามหน่วยสี่หน่วยกินโอ้ยมันหน่วยใหญ่คักแท้อุ้ยงามคักเนาะหน่วยนี่ไหม
โอ้ย
โอ้โหเอามาโซ่สิ
แกเอาเข้ามา
พาดแกะออกแกะออกโซ่ในหูมางามคักแท้
เขาไปชอบที่มันยังเฉย
มันประกอบเป็นปะ
มองมันหน่อย
อุ้ยมันขาวขาวข้างไข่ขาวแน่แท
ๆว้าย
้ อุ้ยนี่แหละสวยแซ่บคักแซ่บแน่ดิเนี่ย ป๊าดหน่วยนี่มึง โอ้ยคือติกรอบคักแท้เนาะ
เสียงพญาหลงเลาตัดหญ้าพี่น้องดังดังไม่ได้หนีก่อนดอก ไปหาเก็บผักทางพุ่นดีกว่า ไปหาเก็บผักไปให้อั่น ลูกค้าเพิ่นสั่งอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ ได้หยังก็เอาเบิดซุแนวพี่น้องเอ้ยว่าแต่มีได้ขายเบิดทุกอย่าง ตอนนี้กำลังเก็บบักถั่วพี่น้องถั่วหน่วยงามงามพันธุ์สีขาวนี่หวานเด้อพี่น้องหวานกรอบ อีกพันธุ์หนึ่งที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยบ่ค่อยหวานส่ำนี้แต่ว่าก็แซ่บคือกันพี่น้องแต่แม่ดามัก พันธุ์สีขาวเนี่ยแซ่บแซ่บ เฮ้ยลงตัดหญ้าอยากไล่คัก
งามอีหลี นะ มื้อนี้ก็สิพามาส้มทางพี่อีกมื้อนี้พี่น้อง บักอันหยังก็บักอื้อ บักฟักทองพี่น้องงามงาม ยี่หูแล้วว่าเราสิปลูกกัน เล่นๆเบื้องหน้าแล้งมันเป็นจังไดว่าซั่นงามเสยพี่น้องพุ่นน่ะ แตกออกองสิไปตัดออกคักแท้นี่ เฮ็ดคักเลยไหม คนละพันพันนะคนละพันพันนะพี่น้อง อุ้ยหมาคาบขวดไอ้นั่นมา นี่ คนละพัน อันนี้พันสอนแดงกับพันผืนบ้านหน่วยสีขาวสีขาวผืนบ้านนั่นปะ
ปากนกแก้ว
พ่นแหละปากนกแก้วซื้อก็มีนี่พี่น้อง อู้มาเก็บเอาทางนี้อีกก็ได้หลาย ไปเก็บถั่วผู้อีกปะ พุ่นน่ะ มึงพี่น้องบักซีดากันมึงงามๆกรอบๆบักทั่ว มึงบักฮวงเพิ่นกำลังขึ้นงามคักงามเงี้ยทั้งบักฮวงทั้งบักแข้ง ต้นบักแข้งต้นบักเขือบักฮวงพุ่นน่ะกำลังเลี้ยงไล่ขึ้น เก็บมาหอดมุมนี้เป็นสวนไอ้ ผักสวนครัวคุณยายไว้แต่เก็บ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องมึงใบหอมเปรงามงามผักแพรว ต้นหอมเนี่ยพี่น้อง นี่
ไปใส่
งามคักงามแน่พุ่น เปลือกไข่
ส้มคือสิหลายหน่วย
มันงามคักงามแน่เนาะสดๆโอ้ยจักสิกินอีหยังก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิกินอันใดก่อนผักก็ได้ คันบ่เก็บมันก็แก่ทิ่ม มึงเนี่ยโอ้ยดอกเพิ่นกำลังออกร้อยเอ้ยดอกไปแล้ว มึงเนี่ยดอกเป็นส่อเป็นจีเป็นจีเลย มันงามคักแท้
นั่นนั่นไม่มีทางมาก เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง
สดๆมันก็แซ่บคักตัว
อันนี้ค่อยเอาไว้เด้อนี่เด้อค่อยเอาไปบ้านค่อยเด้อนี่เด้ออยู่หั่น
<laughs> เอาโลดว่าเนี่ย หลายคักปานนี้เก็บกินเลยฉันโลด ซื้อก็ขายขอก็ให้ว่าฉันโลด <laughs> ซื้อก็ขายขอก็ให้ งามคักงามเนี่ย สดๆ กินแต่ผัก อ้อม อ้อมหางน้อยอ้อมอันนี้อยู่นี่ก็แม่นมีแต่แนวกินพี่น้องเบิ่งถ่วมบ่เห็นบักซีดาแม่ดาแล้วเด้อบาดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พอแล้ว พุ่นน่ะ ย่างไปย่างมากะ
ไปอีกทีนะ
หมู่ หมู่กินข้าวเบิดก่อนแล้ว ไผ
มึงสิย่างไปอีก
บ่ หมู่เพิ่นอิ่มเบิดแล้วพี่น้องแม่ดาย่างไปบ้านไปเบิ่งพ่อกับลูกหันตื่นก็เลยกลับขึ้นมาเพิ่นอิ่มกันเบิดแล้วแม่ดาก็เลยสิกินผู้เดียว มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนะแม่ดาเด้อ ลาบไก่แหนมตุ่มผักจากสวนนี่แหละพี่น้องนี่ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ตกแลงมากะย่างกุ้งพี่น้องบัดเนี่ย พากันย่างกุ้งกินมื้อนี้ไปตลาดนัดมาลูกสะใภ้ เพิ่นไปตลาดนัดเพิ่นก็เลยได้กุ้งใหญ่กับ หอยแครง ลวกหอยแครงกินพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อยู่บ้านหลังใหม่นี่แหละจ้ายามมื้อแลงมาก็มาโฮมกันอยู่นี่แหละพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วคุยกันแล้วเรียบร้อยก็กลับไปนอนบ้านไผบ้านมัน ยามมื้อเช้าก็เจอกันใหม่อีกจั่งคือเก่าพี่น้องอบอุ่นมีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยได้มาอยู่บ้านเฮา ได้กินข้าวร่วมพากินปลาร่วมของกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง กับลูกกับหลานนะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้ว
ขนมอะไรนะ ขนมถังแตก <laughs> คุณยายบ่กินน้ำหมูกินขนมถังแตกแล้วกลับบ้านแล้ว
จะมาฮ้อนบ่เป็นแต่ชั่วโมงนึงหรอก
บอกให้นอนอยู่นี่ก็บ่นอนนี่แม่ก็ได้ คุณยาย
ทีแล้วอย่าง
อืม
เอามาก็ตามกูเสียง
อดว่า
กูบ่อยาก
บ่ย่านก็ย่านล่มนี่แหล้ว
บ่ล่ม ปล่อยไปอีกตั้ง
โอ้ขายาวมากเลยตัวนี้
这个就是我听太有
ยายไปบ้านแล้ว คุณยายไม่กินกับใครแล้ว ไปแล้วนอนหลับฝันดีนะคะ คุณยาย ไปแล้วคุณ
กินข้าวกับอันแก้วกับอันนี้แล้วข้ามหมูกันน่ะ
โอ้ย เป็นสีคันๆข้อเป็นสีเจ็บๆข้
อย่างกุ้งเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ก็สิลวกหอยแครงพี่น้อง โลละร้อยแปดสิบว่าแพงบ่พี่น้อง หน่วยน้อยหน่อยเด้บ่มีให้เลือกพี่น้องมีอยู่ร้านเดียวก็เลยเอามาสามกิโล น้ำจิ้มเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บเพิ่นแถมมาสองขวดบักใหญ่หนึ่ง แต่ต้องมาปรุงใหม่ เพราะมันจะน้ำหวานเกิน แม่ดาวสิมักมักเปรี้ยวเข้ม แซ่บๆเนาะจ้า
ไป อะไรคะเนี่ย
เอาห้อยครับ
หอย
ใช่
หอยแครงใช่ไหมลูก ไปเอาไปวางที่โต๊ะ
ยอมยอมแล้วกินรถขานึงแบบนี้
ขอกินขอกินนู่นนไปกินกุ้งไปกินกุ้งกับแม่แม่นุ่มนี่
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ดลูกชายเผ็ด
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
กำลังร้อน
กำลังร้อน กำลังร้อนครับโอ้ยดีดีแล้ว สุกแล้วกุ้งก็สุกแล้วน้ำจิ้มก็มาแล้ว เด็กเสิร์ฟน้ำจิ้มก็มีหุ่นนะ
โอ้
นั่งลงกินทีเนี้ยลองดูหอยนะ
เด็กเสิร์ฟน้ำจิ้มกับพ่อเด็กเสิร์ฟ อันคนเต้นกับพ่อคนเต้นพี่น้องเบิ่งหลานแม่ดา <laughs> ม่วนคัก
หัวมันมันคักวะ
กินหัว
กินกินหัวมันดูดจุ๊บจุ๊บเลยกินเลยนุ่มมันอยู่ดีแล้วลูกลูกน้อยนะ
มีน้ำไหม
จะกินน้ำอะไรเขาว่ายังไงนะกินหอยแล้ว
เวลา ปากผมเหม็นก็พ่อทุกเวลาบอก เออ จะสาวจะไม่ไม่จุ๊บ
สาวจะไม่จุ๊บเพราะว่ากินกินหอยมันเหม็นใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ย ก็ก็กินแล้วก็แปรงฟันไงลูก
แปรงฟันก็ไม่ช่วย
ช่วย
ไม่ช่วย
ช่วยช่วยช่วย
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วยก็เลิกกินหอยแล้ว
อืมอ่ะ
เอาอะไรอีกแย้ม
กล้วยจะอยากล้างมือ
โอ้ยน้องไอดากินหอยแครง เออ ดูดิ
Dívej. Já dokážu jíst.
ถอยก่อน
Mušlu. A tohle
ให้พ่อชิมดูสิ
Hej, ale tohle jsou kvalitní.
นั่นเอาแต่ละลองหอยหรือกุ้ง
Tohle jsou dobrý.
Jo. No, ale.
อืมพออร่อยกินเลย
Ten
ใช่กินเลยสดเออสดกินได้ เออโอ้เรากินสดได้อยู่
Musíš.
ถ้าแช่แข็งเราบ่กินแต่ว่าเราบ่กินเราบ่หมัก
To zálusk na
กินแค่นั้นแหละ
Dívej.
Mm, to já moc nemusím.
โตมันทำไมขาพูดสามโตกับพ่อละ กูว่ามันกินแต่ตัวนี่
แกให้ตลาดติ
เออ ไอ้ด้าเอาอีกไหม
อืมมันดีจังเนาะ
ไอ้ด้าเอากุ้งอีกไหม
มันมันหัวมัน
เอากุ้งอีกไหม
เอาครับ เอาหัวมันลงด้วย
โอ้โหลงด้วย
เราจะกินได้ไหมล่ะหัวมันต้องแกะเองดิ
กินไม่ได้เดี๋ยวลูกหัวมัน
เนี่ย
นี่มันเป็นแบบนี้เนี่ย เย็ด
แกะไม่เป็น
นี่นี่นี่
หัวมันนะ
นี่แม่เอาให้กินอ่ะลองดูกินดู
ดูเฉยๆได้
ปักลิ้นปักปาก
กัดกินเหรอ
กินช้าๆลองดู
มันกินได้ไหม
กัดนี่ตรงนี้
กินได้
อืม อร่อย
อร่อยแต่อะไรจะปักปากเอา
คลิปนี้แม่ด้าก็ขอจบไว้แค่นี้ก็นะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุน ช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?